สวัสดีครับ มาพบกับสิบล้อ นะฮะบ่อดิน นี่ ทีมงานนะครับ มันจะชันหน่อยนะพี่น้อง เรามาดู เอก้าสองหก นะ มาแล้วมาแล้ว สองร้อยหกครับ อ่า เสร็จไปแล้ว ครับ เอฟ วี แซด สามร้อยกำลังจะลงมานะครับ สภาพกิบกิบครับ ยางรอครับยางรอ ไปแล้ว นะครับ จะบอกว่ามันลึกมาก นี่ครับขึ้นในนู่นแหละจากข้างล่าง ตักโดยฮิตาชิ สองร้อย ตักโดยเจ้าวาด เนี่ยเจ้าวาดเจ้าวาดตักให้ สองร้อย กำนันกล้วยตักนะครับ ครับโอ้ทางขึ้นทางนู้นนะครับเพื่อนๆ มันชันจริงๆ หลบก่อนหลบแดดแดดร้อนมากเลยครับวันนี้ นู่นนะครับจากพื้นข้างบนนั้นนะครับ ลอกบ่อครับ ลึกมากนะเพื่อนๆดูข้างบนนู้นขึ้นไปข้างบน ทางลงมานะครับ ลงมาข้างล่าง นี่ครับ ทีมงานประจวบก่อสร้างนะครับ บริหารงานโดยเสียเจต ซี อี โอ โอ้แต่แดดร้อนจริงๆครับเพื่อนๆนะ อย่าให้ฝนมันตกเลยครับเพราะมันเพิ่งตกไป กำนันกล้วยตักนะครับวันนี้ ฮิตาชิสองร้อย แกะกล่องเลย จิบจิบครับสภาพ control นี้นิ่มมากเลยครับ น่าใช้เหมือนกันนะรุ่นนี้ สองร้อยนะ ช่วงล่างใหญ่ครับ รุ่นนี้มีกล้องมองหลังเลยนะครับเพื่อนๆรถแมคโครรุ่นนี้ มันทันสมัยจริงๆ อ่าเราตามออกมาดูทางนี้ครับ ออกมาแล้วปล่อยตัว แอนยาง ฟังเสียงท่อครับ ว้า ว้า แน่นอนจริงเอาละครับ ครับ เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ เอฟ พี แซด สามร้อย ไม่มีปัญหาครับ สบายมาก รถรุ่นใหม่ๆนี่โหเทอร์โบ อัดกำลังนี่แน่นอนครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ นี่ครับ ให้ชมบ่ออีกทีนึงว่ามันลึกขนาดไหน จากข้างบน ชันมากเลย ขึ้นขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วมองมาจะแบบเห็นรถคันเล็กๆเลย นะครับ ลม ครับ โอเคบ๊ายบายครับ